วันนี้เราจะหารากที่สองของจำนวนเชิงซ้อนเหมือนกับที่เราเคยหารากที่สองของจำนวนจริงนะคะจำนวนเชิงซ้อนก็หารากที่สองได้โดยจำนวนเชิงซ้อน z คือ x บวก yi เราจะหาได้จากเราเริ่มต้นด้วยการหา r คือรากที่สองของ x กำลังสองบวก y กำลังสอง x y x ก็คือส่วนจริง y ก็คือส่วนจินตภาพนะคะรากที่สองของจำนวนเชิงซ้อนจะมีทั้งรากบวกและรากลบนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเครื่องหมายบวกลบอยู่ข้างหน้า คำตอบที่ได้ก็คือส่วนจริงรากที่สองของ r บวก x ส่วนสองส่วนจินตภาพก็จะเห็นว่าคือ รากที่สองของ r ลบ x ส่วนสองเห็นไหมคะติด i คือส่วนจินตภาพทีนี้เครื่องหมายตรงกลางระหว่างจริงกับจินตภาพเป็นบวกถ้า yi เป็นบวกและเป็นลบถ้า yi เป็น ลบนะคะ คราวนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดการหารากที่สองของข้อหนึ่งคือลบ สิบหก ไอ เราต้องเริ่มต้นด้วยการหา r เห็นไหมคะเราก็จะแทน x ด้วยศูนย์เพราะส่วนจริงไม่มีส่วนจินตภาพคือลบสิบหกเพราะนั้น r ที่เราได้นะคะก็คือสิบหกเพราะลบสิบหกยกกำลังสองถอดรากกำลังสองกับรากมันจะฆ่ากันก็เหลือได้ r เท่ากับสิบหก หลังจากนั้นเราก็วาดสูตรว่ารากที่สองของลบ สิบหก ไอ จะมีทั้งบวกและลบรากที่สองของสิบหกบวก x ในที่นี้ x คือศูนย์หารสองแล้วก็ส่วนจินตภาพคือสิบหกลบ x นะคะก็คือลบศูนย์หารสอง ติด i ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบเนื่องจาก yi เป็นลบสิบหกนักเรียนก็สิบหกหารสองได้แปดถอดรากที่สองนะคะได้สองรูทสอง ส่วนอันนี้ก็ได้สองรูทสอง i นะคะอย่าลืมว่ามีทั้งรากบวกและรากลบนั่นเอง อ่ะนักเรียนลองมาทำเองอีกสักข้อสิ ว่าคำตอบที่ได้ตรงกันไหมเริ่มต้นด้วยการหา r เหมือนเดิม x ในที่นี้คือแปด y ในที่นี้คือลบหกนักเรียนก็จะได้ r คือแปดกำลังสองบวกลบหกกำลังสองก็คือหกสิบสี่บวกสามสิบหกได้หนึ่งร้อยถอดรากที่สองก็คือได้สิบนะคะหลังจากนั้น รากที่สองของแปดลบสิบหก i อย่าลืมบวกลบรากที่สองของ r บวก x ส่วนสอง r ลบ x ส่วนสอง สิบบวกแปดได้สิบแปดหารสองได้เก้าถอดรากได้สามนะคะ และตรงกลางเป็นลบสิบลบแปดได้สองส่วนสองได้หนึ่งรากที่สองก็คือหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือบวกลบสามลบ i นั่นเอง อ่าไม่ยากใช่ไหมคะอ่าลองอีกสักข้อนึงเหมือนเดิมนะคะเราก็หา r จาก x คือหนึ่ง y คือสองรากที่สองของสองนักเรียนก็แทนค่า r หนึ่งรากที่สอง หนึ่งกำลังสอง สองรากที่สองของสองยกกำลังสอง รูทสองยกกำลังสองได้สอง สองยกกำลังสองได้สี่ สี่ สอง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าถอดรากที่สองก็ได้สามนะคะอย่าลืมรากที่สองมีทั้งรากบวกและรากลบ r คือสามบวก x คือหนึ่งส่วนสองได้สี่ถอดรากที่สองก็ได้สองส่วนสามลบหนึ่งก็คือ สองหารสองได้หนึ่งถอดรากก็ได้หนึ่งตรงกลางเป็นบวกเพราะ yi เป็นบวกนะคะเพราะนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ อะไรคะ รากที่สองของสองบวก i คราวนี้มาถึงโจทย์ข้อสองโจทย์ให้หาเซตคำตอบของสมการข้อหนึ่ง x กำลังสองบวกสี่สิบแปดเท่ากับศูนย์ถ้าเรายังไม่ได้เรียนจำนวนเชิงซ้อนข้อนี้คำตอบก็จะเป็นเซตว่างเพราะ x กำลังสองเป็นบวกแล้วมาบวกกับสี่สิบแปดก็ไม่สามารถหาคำตอบที่เป็นจำนวนจริงได้แต่เนื่องจากเซตของจำนวนเราใหญ่ขึ้นมีจำนวนจินตภาพเกิดขึ้นนะคะ x กำลังสองบวกสี่สิบแปดย้ายมาเป็นลบ x เดียวก็คือหารากที่สอง ก็จะมีทั้งรากบวกและรากลบแต่เป็นรากที่สองของใครคะลบสี่สิบแปด เรามีจำนวนจินตภาพว่ามันคือ รากที่สองของลบหนึ่งเพราะฉะนั้นรากที่สองของลบสี่สิบแปดก็เป็นรากที่สองของสี่สิบแปดคูณกับรากที่สองของลบหนึ่งเห็นไหมคะเราก็จะแก้ปัญหาว่าเราจะถอดรากที่สองของจำนวนจริงสี่สิบแปดได้และรากที่สองของลบหนึ่งก็จะถูกเปลี่ยนเป็น i นะคะ i ไม่ได้อยู่ใน รากนะคะเราถอดรากที่สองของสี่สิบแปดก็จะได้สี่รูทสามนะคะ i อยู่นอกรากที่สองและอย่าลืมว่ารากที่สองจะมีทั้งบวกและลบนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือบวกลบสี่รากที่สองของสาม i มาดูสมการกันอีกข้อหนึ่ง อันนี้เป็นสามพจน์สองวงเล็บนะคะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ เราลองมาใช้สูตรนะคะ เคยเรียนมาแล้ว ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ x จะเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เพราะนั้นจากสมการที่กำหนดเราก็มาดูซิว่า a คือสอง b คือห้า และ c คือสิบสอง คำตอบที่ได้ x เท่ากับลบ b เห็นไหมคะ ก็คือลบห้าบวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ a คือสอง c คือสิบสอง และก็ส่วนด้วย สอง เอ ก็สองคูณสอง เพราะฉะนั้น ห้ากำลังสองได้ ยี่สิบห้า สี่ สอง แปด สิบสอง แปด เก้า สิบหก เมื่อ ยี่สิบห้า ลบ เก้าสิบหก จะติดลบ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเซตของเราเป็นจำนวนจริง เราก็จะแก้ปัญหานี้ไม่ได้ แต่เมื่อมีจำนวนจินตภาพ รากที่สองของลบเจ็ดสิบเอ็ด ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น รูทเจ็ดสิบเอ็ด แต่ลบหนึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็น i เราก็จะได้คำตอบว่า x เท่ากับลบห้าบวกลบรูทเจ็ดสิบเอ็ด i ทั้งหมดส่วนสี่ เหมือนเดิมนะคะ เป็นการหาคำตอบของสมการที่สามพจน์ แต่เราไม่แยกตัวประกอบหรือแยกตัวประกอบไม่ได้ ก็ว่าตามสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ a คือสอง b คือลบสอง และ c คือหนึ่ง อ่า มาดูซิว่า x ของเราลบ b เพราะนั้นก็คือสองบวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ แล้วก็สี่ คูณกันคิดเลขนะคะ ก็ได้ square root สี่ลบแปด ซึ่งสี่ลบแปดก็ได้อะไรนั่นเองคะ ลบสี่ นักเรียนก็ถอดรากที่สองของลบสี่ โดยเปลี่ยนลบให้เป็น i square root ลบหนึ่งให้เป็น i ถอดรากที่สองของสี่ก็ได้สอง เห็นไหมคะ นักเรียนจะตัดทอนก็ได้นะคะ หรือไม่ตัดก็ได้นะคะ ถ้าตัดทอนก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองในส่วนจริงบวกลบส่วนจินตภาพก็เศษหนึ่งส่วนสอง i เป็นคำตอบของสมการนั่นเอง